We set the world on fire.
Gears Tactics Review Gears Tactics อาจจะดูเหมือนเกม Squad Turn-based Tactics ที่ในตลาดมีเกมชื่อดังอย่าง XCOM ที่แทบจะครอบครองตลาดมาตลอดครึ่งทศวรรษที่ผ่านมา แต่แท้จริงแล้ว Gears Tactics นั้นมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่อนข้างมาก เพราะนี่เปรียบเสมือนเกม Turn-based tactics ฉบับ Sci-Fi Fantasy และยังให้อารมณ์ในแบบ Gears of War ได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นธีมของเกม กระสุนที่เจาะทะลุศีรษะ หรือปืนเลื่อยที่สะใจสุดยอด
They came for us. Invaded every part of our world. So
เหตุการณ์ใน Gears Tactics จะเกิดขึ้นก่อนหน้า Gears of War ภาคแรก 12 ปี และตลอดแคมเปญหลักประมาณ 25-30 ชั่วโมง Gears Tactics จะเต็มไปด้วย cutscene ที่สวยงามแทรกอยู่ตลอด แต่มีเรื่องราวที่ไม่ได้ซับซ้อน ที่สมาชิกในทีมจะต้องต่อสู้กับฝูงโลคัสจำนวนมาก เพื่อตามไล่ล่าจัดการกับอูคอน นักวิทยาศาสตร์ของโลคัส ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างบรรดา monster มาจัดการกับเรานั่นเอง ที่แม้ว่าบรรดา cutscene จะดูตื่นเต้นและสวยงาม แต่การนำเสนอเรื่องราวกลับดูธรรมดาเกินไป และเหตุการณ์ต่างๆ ก็ไม่ได้ทำให้ตัวละครมีอะไรที่น่าจดจำเท่าไหร่ โดยเราจะต้องเลือกทหารรวมทีมออกมา 4 คน เพื่อจัดการกับบรรดาโลคัสที่ศัตรูแต่ละชนิดก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน และทหารที่เราสามารถเลือกได้นั้นจะมีทั้งหมด 5 คลาสที่ออกแบบมาได้อย่างดี แต่ละตัวมี skill และ ability เฉพาะของแต่ละสาย การดำเนินเรื่องของเกมจะค่อนข้างเป็นเส้นตรง ไม่มี World Map ไม่มีการจัดการทรัพยากร ไม่มีระบบการวิจัย ที่แทบจะไม่มีgameplay อื่นๆ นอกเหนือจากการต่อสู้เลย และแน่นอนว่าเกมนี้ไม่ใช่เกม sandbox ดังนั้นสิ่งที่ทำให้ Gears Tactics ยอดเยี่ยม คือระบบการเล่น การต่อสู้ที่สนุก ลึกซึ้ง และทำออกมาได้สะใจ แต่ก็อาจจะทำให้การกลับมาเล่นซ้ำๆไม่น่าค้นหาเท่าที่ควร หากจะบอกว่า Gears Tactics คือเกม Turn-based tactics ที่มีกราฟิกสวยงามที่สุดณเวลานี้ก็คงไม่ผิดอะไร และแม้ว่าระหว่างการเล่นและ cutscene ที่แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนมุมมองและแนวการเล่นจากซีรีส์ Gears of War แต่ด้วย Art Style และธีมต่างๆ ก็สามารถทำให้ผู้เล่นรู้สึกถึงอารมณ์ของแฟรนไชส์ Gears of War ได้อย่างดี งานด้านเสียงก็ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์ได้อยู่ ทั้งดนตรีที่ช่วยเพิ่มความมันในการต่อสู้ และเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็รุนแรงและสะใจเช่นเคย
Welcome back, soldier.
ตัวเกมสามารถแปลงความเป็น Gears of War จากเกม Action Shooting ต้นฉบับมาเป็นเกม Squad Turn-based Tactics ที่ให้อารมณ์เดิมๆได้อย่างไม่น่าเชื่อ และถือเป็นอีกหนึ่งเกม Tactical ที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการขว้างระเบิดใส่กลุ่มศัตรู เพื่อเปลี่ยนพวกมันเป็นชิ้นๆ และปืนเลื่อยสุดโหดที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ที่สามารถเลื่อยตัวศัตรูได้ในครั้งเดียว แม้ว่าศัตรูจะยังมีพลังชีวิตอยู่เต็มก็ตาม และการฆ่าแบบนี้จะเรียกว่า Instant Kill และการนำระบบเหล่านี้เข้ามา ก็ทำให้ Gears Tactics แตกต่างจาก XCOM และตัวเกมยังเพิ่มอิสระให้กับผู้เล่นมากกว่าเกมแนวนี้เกมอื่นๆ โดยทั้ง 4 คนในทีมของเราที่เลือกมาทำภารกิจจะสามารถมี action หรือการทำสิ่งต่างๆได้ 3 อย่างต่อ 1 turn ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ ยิง หรือใช้ ability พิเศษ ที่ผูกเข้ากับค่า Action Point และเมื่อใดก็ตามที่ใครในทีมของเราสามารถทำ Execution Move หรือท่าสังหารพิเศษกับศัตรูที่ใกล้ตายได้ คนอื่นๆในทีมจะได้รับ Action Point พิเศษ เพื่อใช้ทำสิ่งต่างๆของแต่ละตัว และการทำ Execution Move ต่อเนื่องกันหลายๆ ครั้ง ก็ทำให้รู้สึกสะใจมากๆ และยังเป็นหนึ่งในระบบที่ช่วยให้เกมแนววางแผนสนุกขึ้นมาก ที่จากทั่วๆไปผู้เล่นมักจะต้องการ turn เพิ่มขึ้น แต่สำหรับ Gears Tactics จะทำให้ผู้เล่นต้องการจำนวนการฆ่าที่เพิ่มขึ้นในแต่ละ turn แทน ทำให้เป้าหมายของเกมจะเป็นการยืด turn แต่ละครั้งให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งฆ่าก็ยิ่งได้ Action Point และเมื่อมี Action Point ก็จะจัดการศัตรูเพิ่มได้อีก วน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่เหลือศัตรูใน map ให้จัดการแล้ว และในแต่ละ turn เรายังต้องขบคิดเพื่อผสมผสานความสามารถที่แตกต่างกันตามคลาสของลูกทีมอีกด้วย สิ่งที่ Gears Tactics อาจจะลดความกดดันลง คือตัวเกมจะสามารถให้เราชุบชีวิตเพื่อนๆในทีมของเราได้หลายครั้งทำให้เป็นการยากมากๆ หากเราจะสูญเสียใครไปสักคน ต่างจากเกมแนวนี้เกมอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกๆการต่อสู้ในสนามรบของ Gears Tactics ก็ยังคงตื่นเต้นและท้าทายอยู่ดี ทุกๆ turn ทุกๆการเคลื่อนที่ ก็ยังคงจะต้องขบคิดและวางแผนให้ดี หากเราต้องการชัยชนะ และด้วยคลาสที่แตกต่างกัน จึงมีอีกสิ่งที่ทำให้ตัวเกมสนุกขึ้น คือความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นในการผสมการใช้จุดเด่นของแต่ละคลาสในแต่ละ turn ให้ได้ประโยชน์สูงสุด เช่น คลาส Support สามารถให้ Action Point กับเพื่อนร่วมทีมได้ เพื่อให้เพื่อนนำมาใช้จัดการกับศัตรู นอกจากนั้นยังมีการต่อสู้กับบรรดาบอสที่ทำออกมาได้น่าเกรงขาม และให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับเกมแนวนี้ แต่น่าเสียดายที่ส่วนใหญ่ก็ใช้กลยุทธ์และวิธีการเดิมๆเหมือนกับการจัดการศัตรูทั่วๆไป ตัวเกมยังมี side mission เพื่อช่วยยืดความยาวให้กับแคมเปญที่ทำออกมาพอใช้ได้ แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะรู้สึกซ้ำๆและไม่ได้มีความหมายกับเรื่องราวเท่าไหร่ นอกจากนั้นตัวเกมยังมีระบบการ customize สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่สามารถปรับแต่งได้เพื่อให้เข้ากับ skill เพิ่ม buff ให้กับ status หรือความสามารถพิเศษให้กับอาวุธของเรา โดยของอัปเกรดเหล่านี้ก็จะได้มาจากหีบรางวัลหลังจบแต่ละเลเวลนั่นเอง
Don't go gentle.
รากฐานของระบบการเล่นใน Gears Tactics สามารถทำออกมาให้แฟนๆเกมแนว Squad Turn-based Tactics ชื่นชอบได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนซีรีส์นี้หรือไม่ก็ตาม ที่สามารถเปลี่ยนแปลงแนวเกม จากเดิมมาเป็นแนวใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ลงตัว และยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายเดิมๆของ Gears of War อยู่ กราฟิกที่สวยงาม การต่อสู้ในสนามรบที่สนุก ท้าทาย และต้องวางแผนขบคิด แต่ก็เต็มไปด้วยความมันและสะใจเหมือนเกมต้นฉบับ แม้ว่าจะมีการดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรง และไม่ค่อยมีสิ่งต่างๆให้ทำนอกเหนือจากการต่อสู้ เนื้อเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรน่าค้นหา แต่ยังไงก็ตาม Gears Tactics ก็สามารถสร้างประสบการณ์ความแปลกใหม่ให้กับวงการ Turn-based tactics ได้อย่างไม่น่าเชื่อ
Enemy reinforcements.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Gears Tactics พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Just like we planned it.